วันนี้ต้มมะระค่ะ มะระผักกาดดอง ต้มหมู เนื้อหมูอ่ะ กับใส่ผักกาดดองกับมะระ น้ำใสน่ากินมากเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาต้มจืด ต้มจืดหมูกับมะระ กับผักกาดดองใส่สองอย่างเลยรวมกัน มีหมูอยู่หน่อยหนึ่งเดี๋ยวใส่ซุปพนอก้อนหนึ่งเนี่ย ต้มน้ำละ ก็มีหมู ย่าก็จะ ไม่หน่อยอะหมูก็เยอะอยู่ หมักไว้แล้วเนี่ย หมักสามเกลอไว้เรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้ ย่าก็มีผักกาดดอง ใส่ผักกาดด้วยผักกาดหน่อยหนึ่ง20 บาทอันนี้ผักกาดเนี่ย20 บาท แล้วก็มีมะระ มะระย่าก็แช่ น้ำเกลือไว้ ย่าแช่น้ำเกลือไว้ก็เลยยังไม่ยกมาให้ดู เพราะว่า แช่น้ำเกลือไว้ก่อนว่าเดี๋ยวมะระจะขม ซื้อมะระมาหัวหนึ่ง รู้สึกจะ62 บาทมั้งมะระจีนจะแพง เดี๋ยวย่าจะใส่ น้ำปลาหน่อยหนึ่ง ปรุงรสไปเลย แต่ว่าหมูหมักก็ใส่ น้ำปลาใส่ซีอิ๊วไปแล้ว เดี๋ยวใส่อีกสักช้อนหนึ่งเพื่อให้หอม ต้มมะระ กับผักกาดเนี่ยมันกินได้หลายวัน มันใส่หมูหมดเนี่ย เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน เดี๋ยวเอาฝาหม้อปิดหน่อย เพราะย่าใส่สามเกลอไปแล้วไง ใส่สามเกลอหมักกับหมูไปแล้ว หมักไว้ไง อันนี้ย่าก็จะปิดฝาอย่างนี้ด้วยกัน เดี๋ยวจะล้างมะระ เพราะมะระแช่น้ำเกลือ ไอ้แช่ไม่นานอ่ะ ไม่รู้ว่ามันคงไม่ขมอ่ะว่า แช่น้ำเกลือแล้วจะไม่ขมแต่ย่าอยากได้ขมๆนิดๆย่าจะแช่แป๊บเดียวพอย่าอยากได้ขมๆหน่อยนึง ย่าไว้กินสัก2 วันไง เพราะย่า ชอบกินมะระไง คงจะปิดฝาไม่ได้อะ เพราะว่ากระทะมันใหญ่ ย่าจะต้มหม้อเล็กก็กลัวแบบใส่สองอย่างมันจะล้นหม้ออีก ย่าก็เลยต้ม ด้วยกระทะเลยไม่ต้องปิดอ่ะเดี๋ยวใส่หมูไปเลย เนี้ยหมูย่าใส่ไปเลย หมูเยอะอยู่ ต้มเต็มกระทะนี่แหละ เพราะย่าทำทีย่ากินหลายวันไง หมักสามเกลอหมักอะไรไว้เรียบร้อย มันไม่ยากอะต้มจืดมะระกับผักกาดเนี่ย ก็คือใส่ หมูใส่อะไรไปก็ หมูหมักแล้วหอมเลยอะ รอให้น้ำเดือดก่อน เดือดแล้วก็ช้อนฟองหน่อย มันมีฟองเพราะว่า หมักไว้ไง หมักไว้มันก็ต้องมีฟองนิดหน่อย แล้วก็จะใส่ผักกาดเลย ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว นี่เทเลยเพราะไม่มีน้ำอะไร ใส่ผักกาด แล้วก็จะเอามะระมาใส่ เต็มกระทะเลยอ่ะ ล้างมะระก่อนแช่น้ำเกลือพอละ มะระจะแดงหมดแล้วไงซื้อไว้หลายวันแล้ว ก็มีหมูพอดีก็เลยต้องล้างน้ำเกลือออกหน่อย เพราะว่าเกลือใส่ไปเยอะเดี๋ยวจะเค็ม ก็รอแต่นี้ต้องเคี่ยวมะระนานเหมือนกันฝ่ามะระจะสุกอ่ะ หัวหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะมะระ ได้ถ้วยหนึ่งเลยอ่ะ มะระได้มาแล้วถ้วยหนึ่งเลย ต้องใช้มือละเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะ ใส่มะระเลย ขมหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าย่าชอบขมๆนิดแต่แช่น้ำเกลือตั้งนานนะ ก็ คงจะไม่ขมเท่าไหร่ละ อันนี้น้ำก็ชิมแล้วเรียบร้อยอร่อยเดี๋ยวใส่มะระแล้วเราชิมอีกรอบ แล้วคงปิดฝาไม่ได้เพราะฝาใหญ่ไม่มี คงไว้อย่างเงี้ย ไม่ต้องช้อนฟองละเพราะช้อนมาหน่อยละ วันนี้ก็ ต้มมะระนี่แหละ น้ำ ก็เดือดแล้ว เดี๋ยวชิมน้ำอีกรอบนึง ว่าอร่อยไหม มาช้อนก่อน อร่อยละเดี๋ยวเคี่ยวไปอีกหน่อยน้ำแห้งอีกหน่อยก็ รสก็จะจัดอีก เพราะว่าต้องเคี่ยวมะระเยอะหน่อย เคี่ยวหมูเคี่ยวอะไรนี่เป็นเนื้อหมู เนื้อหมูกับสามชั้นมีอยู่2ชิ้น ใส่หมดเลยอะหมูอะซื้อมา หมักไว้เขากินวันนั้นเขากินหมูกระทะแล้วกินไม่หมดไง ย่าก็เลยหมักไว้ แล้วก็ เอามาต้มจืด ดีมะระกับไอ้ผักกาดดองมันมีอยู่เลยต้มสองอย่างเลย เดี๋ยวต้องรอเดือดแล้วเดี๋ยวถ่ายใส่หม้ออีก แบ่งใส่หม้อหน่อยเพราะว่ากระทะไม่มีอะไรปิดไง ฝาหม้อมันไม่ใหญ่พอที่จะปิดได้อะ เนี่ยก็เลยว่าต้องถ่ายใส่หม้ออีก เพราะเดี๋ยวผงลง ไม่ปิดไม่ได้อะ มีตอนแกงเราก็แกงไปก่อนเดี๋ยวใส่หม้อเล็กก็2หม้อ ถ้าเดือดแล้ว เดือดสักพักแล้วเคี่ยวนานแล้วคงกินอร่อยแล้วจะตักกินแล้ว ตักใส่ถ้วยสักถ้วยหนึ่ง น่ากินมากเลยอ่ะ เดี๋ยวก็ผักกาดกับมะระ น้ำใสน่ากินมาก มาน้ำอีกหน่อย มะระก็พอดีเลยขมนิดๆ ก็เรียบร้อยแล้ว มะระ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะต้มมะระ ต้มใส่ผักกาดดองใส่มะระต้มจืด ต้มจืดมะระกับผักกาดดอง ก็คงจะพอแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ